เมื่อคืนระเบียบวาทศิลป์นะครับทำการแสดงอยู่ที่วัดผาสุการาม จังหวัดอุบล น้องต้าวหยองก็เดินทางมาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเต็มที่สุดๆสนุกสุดๆแต่หลังจากเสร็จงานแล้ว ต้าวหยองพ่อเอ๊ะแม่รักเดินทางไปไหน สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สาระบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ คืนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ระเบียบวาทศิลป์เล่นอยู่ที่วัดผาสุการาม จังหวัดอุบลราชธานี ถือว่าวัดแห่งนี้บอกเลยว่าหลายคนก็จะเห็นบอสบอยพูดถึงพ่อเอ๊ะทีมงานหมอลำเนี่ยพูดถึงเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ ให้การสนับสนุนทีมงานนะครับ แทบจะทุกวงเลยสำหรับวงการหมอรำนะครับ เมื่อคืนระเบียบวาทศิลป์ก็ได้คิวงานที่นี่บอกเลยว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุบลก็ยังให้การต้อนรับนะครับ ระเบียบวาทศิลป์อย่างหนานแน่นสนุกสนุกนะครับ ส่วนน้อง ต้าวหยองก็เดินทางมาด้วย เดี๋ยวไปดูน้อง ต้าวหยองเต้นเต้นเต้นบนเวทีนะครับ
รู้ละดูสวยเป็นบา เสียง ตักกะตึกตึกกะตักหัวใจเต้น เมื่อได้มาเห็นคนโสภา นุ่งยีนตัวใหญ่และใส่เสื้อตัวเอียดแม่งเดินไปเชียดให้เห็นเต็มตาใส่เกือบสนตึงละหนึ่งว่า
หลังจากเสร็จงานนะครับ มีงานต่ออยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ในช่วงของการเดินทางระหว่างจังหวัดอุบลมาศรีสะเกษก็ผ่านศาลเจ้าแม่นะครับฮันนี่ศรีอีสานพ่อเอ๊ะก็เลยพา ต้าวหยองนะครับ แวะ กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลศิลปินหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้องอุ๋งอิงนะครับยกตัวอย่างนะครับ แค่คนเดียวนะครับที่มาไหว้นะครับเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โด่งดังก็ว่าได้ดังนั้นศิลปินวงการหมอลำหลายๆคนก็จะมากราบไหว้มา ร้องมาลำถวายเสียงนะครับ โดยศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็วิ่งทางหลวงเส้นสองสองหกนะครับศรีสะเกษอุบลสำหรับแฟนคลับวงการหมอลำหรือว่าใครที่เดินทางเส้นนี้ต้องการที่จะไปกราบไหว้นะครับ ไม่เพียงแค่ศิลปินนะครับ หลายคนจะขอให้โด่งดัง แต่หลายคนก็เสี่ยงโชคเหมือนกันนะครับ
เอากี่ชุดดีคะชุดละห้าสิบบาท
เอาสามชุดเลยครับ
ก็จะมีน้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยให้พร้อมเลยค่ะ
ครับสามชุดเลย ห้าดวงมีคือเพิ่นสันดอก <laughs> ฮะ ชุดละเท่าไหร่ชุดละ
เป็นร้อยห้าสิบบาท
ชุดละห้าสิบบาทเลย
สอง สอง หนึ่งสองอาจารย์สอง
โอ้ผมงาม จำได้ปะเนาะเคยไปขึ้นเวที ระเบียบวาทศิลป์ ขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์สมัยดังไม่ไหม งามงามแบบไทยบ้านนะแม่เนาะ งามแบบไทยบ้าน อ่า งามแบบไทยบ้านงามไม่ได้มีอย่างสมัยก่อนยังไม่มีปรุงแต่ง ยังหาลูกจุดก่อนแล้วค่อยมาจุดแล้วจะมาจับลูกปิงปองอีกทีเอาไปจุดนั้นก็ได้แม่นน ไปเกียง จัดเอาได้สบาย ฮะ ครั้งเดียวแค่นั้นแหละลูก ต้องสิได้โศกตัวได้ให้พี่น้องเนาะ เอาลองเมตตาต้าวหยองก็นะให้ ดังคือองค์อิงกันนะ องค์อิงลูกหลานพี่น้องชาวศรีสะเกษ แต่อันนี้เป็นลูกหลานของบ้านอ่าจังหวัดเดียวกันกับแม่ฮันนี่เด้นี่ ต้าวหยองนี่ก็กาฬสินธุ์เด้นี่ ต้าวหยองคนกาฬสินธุ์เด้ เบิ้งเบิ้งเอาลูกเจ้าของเด้อฮันนี่เอ้ย อันนี้ ลูกหลาน จังหวัดกาฬสินธุ์ต้าวหยองนี่จังหวัดเดียวกัน จังหวัดเดียวกันก็ฮันนี่เด้อ เอาเมตตาหลานลูกหลานเจ้าของ ให้ได้โชคได้ลาภ แล้วก็บอกบุญพี่บุญน้องผู้บน อ่าพระออสก็กำลังมาจอด <laughs> เป็นรถพ่อจอดนั่งเลย <laughs> มันจะได้ตัวไหน อันนี้รถขนพระ <laughs> เอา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  เสียงออกไปก็ว่าเบิ้งรถ
เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับที่หลายๆคนศิลปินหลายๆคนก็เชื่อในเรื่องนี้ที่จะมาร้องมาลำถวายเสียงหรือว่ามากราบไหว้ขอพรให้ประสบความสำเร็จในด้านของวงการบันเทิงนะครับถ้าย้อนกลับไปหลายคนก็อาจจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักเกิดไม่ทันนะครับในช่วงนั้นนี่บอกเลยว่าโด่งดังมากๆพ่อเอ๊ก็บอกว่ายังเคยขึ้นไปโชว์นะครับบนเวทีระเบียบวาทศิลป์ยังไงก็ขอให้คำอวยพรของน้องต้าวหยองนะครับประสบความสำเร็จ ในครั้งนี้นะครับก็ให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับช่วยดลบันดาลนะครับให้ สิ่งที่ น้องต้าวหยองขอก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทั้งพ่อเอสทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนนะครับยังไงใครที่เดินทางนะครับผ่านเส้นศรีสะเกษอุบลนะครับทางหลวงหมายเลขสองสองหกก็อย่าลืมแวะนะครับ
นู่นแม่ข้างหลังนู่น
กราบไหว้สักการะและอาจจะมีโชคด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคในเรื่องของหวยหวยในเรื่องของตัวเลขนะครับและนี่คือการนำมาอัปเดตนะครับส่วนคืนนี้มีงานเหมือนเดิมนะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจกันหน้าเวทีกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ